สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการไหนเม้าท์ซิอ่าวันนี้เรามี
ผลิตภัณฑ์ดี
ถูกต้องชื่อว่าแอมเทราค่ะ หรือเรียกชื่อก็คือชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยแอมเทรา
ๆอืม
Perfume Body Lotion เป็นโลชั่นเนื้อเซรั่ม
ชั่นน้ำหอม ใช่ รสชาติน้ำหอมหอมมาก
หอมมากหอมแบบ
หอมหวาน
ระดับ counter brand
เออ แบบ
ใครที่ชอบแบบกลิ่นอะไรหวานหวานอืม
หวานดอกไม้หรูหราหมาเห่า
ใช่เป็นแบบสาวหวานคือจะชอบมากและอีกอย่างคือจะบอกว่า
อืม
หอมติดทนนานทั้งวันทั้งวี่ทั้งวันก็คือกลิ่นยังอยู่
อืม ใช่
อืม ก็คือชอบแบบเนี่ยอย่างอย่างที่เราเคย test ไปแล้วแหละในหลาย ๆ รายการเนาะที่เราทำไป เราก็รู้สึกว่าอย่างรายการไหนเม้าท์ซิอย่างเงี้ยเทปแรกที่แอมเทรามา
ใช่
เรา test ไปครั้งหนึ่งกับโฟกัสแล้วคือแบบถ่ายตั้งแต่เช้าเย็นกลิ่นยังอยู่
เป็นยังไง เออ เออจริง แล้วเนี่ยนั่งทำงานในออฟฟิศนะ
อืม
เราไม่ได้ทาแต่เราได้กลิ่นเนี้ยหอมคุ้งออฟฟิศเวอร์เออ
ทั้งวันใช่ปะเออ
ก็ว่าแบบกลิ่นอะไรวะหอมหอมหวานมาก
เนี่ย หอมแบบหอมจริง หอมแบบไม่ได้จกตาทุกคน
อืม ดูทุกคนดูเนื้อเซรั่มนะคะ อุ๊ยอุ๊ยเนื้อบาง่เบาอ่ะ
ใช เขาบอกว่าเป็นเนื้อเซรั่ม
เออเหมือนเนื้อเซรั่มจริงแล้วดูอุ๊ย
อืม
ทานิดเดียวเธอ แขนฉันใหญ่นะ
ใช่
แต่ปาดได้ทั้งแขนนะ
<laughs> อีกอย่างคืออย่างที่บอกว่าเราอ่ะเป็นเป็นชะนีที่มีขนเยอะ จะไม่ชอบใช้โลชั่นอะไรที่ติดขน
อืม เหนียว อืม
เออ แต่อันเนี้ยคือไม่ติดขนนะคะ แล้วก็ซึมซาบไวมากอีกอย่างคือน้องเขามีคุณสมบัติปกป้องแสง ยู วี ด้วย
อืม
อืม เพราะทุกวันนี้เนี่ย โลชั่นน้ำหอมเนี่ยจะไม่ค่อยมีกันแดด
อืม
แต่ทุกวันนี้ควรจะมีนะคะคุณพี่เพราะว่า
แดดแรงมากค่ะ
ถูกประเทศไทยก็คือร้อนร้อนมากร้อนที่สุด
ร้อน number one
เออมา ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะแอมเทียร่าค่ะ
เออ
Perfume Body Lotion นะคะ ตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ห้าร้อยบาทห้าร้อยเก้าสิบ
ถ้าสั่งซื้อที่ผ่านทาง ไลน์ แอดข้างล่างนะคะพิมพ์ว่า
อืม
แอดมาดามเมาส์
อย่าลืมเติมแอดนะคะ
ใช่ จากราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดไปเลยจุกๆ อยู่ที่
สี่ร้อยเก้าสิบบาท
พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศเลยจ้าอืม
คุ้มมากลดตั้งร้อยหนึ่งอ่ะเธอ
ลดจริงเขาบอกว่าถ้าแบบว่ายิ่งทักมาซื้อเยอะเงี้ยอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ลดเยอะมากขึ้น
อืม ยิ่งซื้อเยอะ ยิ่งลดเยอะ ส่งฟรี
ค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะแอมเชราค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ พบกับรายการไหนเมาซีอ่าวันนี้เรายังอยู่กับแอมเชรา
ไหนเมา
Perfume Body Lotion เหมือนเดิมนะคะ เป็นโลชั่นเนื้อน้ำหอม ใครที่สนใจเนี่ยสามารถทักไปได้เลยที่ ไลน์ แอดข้างล่างค่ะ จากราคาเต็ม ห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าบอกว่ามาจากรายการไหนเมาซีเนี่ยลดไปเลย
เหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทจ้า
ค่ะ พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศไทยด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถทักไปได้ที่ ไลน์ แอดข้างล่างเลยค่ะอ่ะ
โอเค วันนี้ไม่รอช้าเข้าที่เรื่องแรกกันเลย
วันนี้เป็นเรื่องราวของเน็ตไอดอลทั้งสองข่าวเลย
อืม
อ่า เริ่มกันที่เน็ตไอดอลคนแรกเลยก็คือคุณบูมหมูกระทะนั่นเองค่ะ หลังจากที่มีชาวเน็ตเนี่ยทักไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
ไปแซะ
อืม
อ่าไปแซะคุณบูมว่าแบบอย่าไปหากินนะหมูกระทะร้านเนี้ยมันสกปรกเพราะว่ามีหมามีแมวเข้าไปอยู่ในร้านด้วย
อืม
อย่างนี้ค่ะ คุณบูมหมูกระทะเนี่ยถูกชาวเน็ตทักข้อความเตือนเอาหมาแมวเข้าร้านอาหารสกปรกใครจะกล้าไปกินตอบกลับเจ็บว่าเผือกใครที่คิดแบบนี้ไม่ต้องมากินอ่าเปิดธุรกิจร้านหมูกระทะมาสักพักใหญ่แล้วค่ะ
อืม อืม
ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาโดยนิมนต์พระมหาสมปองเนี่ยเป็นพระอาจารย์ที่ไปเจิมร้านให้
อืม
ซึ่งร้านหมูกระทะของคุณบูมยุทธภูมิแก้วเข้มหรือว่าบูมหมูกระทะค่ะมีคอนเซปต์ร้านที่แตกต่างจากร้านหมูกระทะเจ้าอื่นคือสามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในร้านได้แถมใครที่ไปร้านก็ยังได้ไปเจอกับเหล่าน้องหมาของคุณบูมเขาอีกด้วย
อืม แต่ว่าล่าสุดค่ะเจอดราม่าเบาๆเมื่อมีคนทักข้อความนะคะเข้ามาเตือนคุณบูมนะคะโดยในแชทดังกล่าวเนี่ยมีข้อความว่าเป็นร้านอาหารทำให้หมาให้แมวเข้าไปได้สกปรกใครจะกล้าเข้าไปกินอันนี้แนะนำนะคะเพราะเป็นห่วงโดยด้านคุณบูมนะคะก็ตอบกลับไปสั้นๆค่ะว่าเผือกอืมแล้วได้แคปเอาภาพข้อความดังกล่าวนะคะมาโพสต์ในเพจพร้อมระบุข้อความว่าร้านบูมคือร้านบูมค่ะสามารถนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเข้ามาได้เพราะบูมให้ความสำคัญกับทุกชีวิตใครบอกว่าร้านอาหารแต่มีทั้งหมาและแมวอยู่ในร้านสกปรกบอกตรงนี้เลยนะคะเรื่องของมึงค่ะไม่ต้องมาจุดๆๆสาระแหน่อืม
อือหือ อืม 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 เออ นั่นแหละคุณบูมค่ะก็ยังมีการมาคอมเมนต์ต่อท้ายของเหมือนโพสต์ของตัวเองว่า
อืม
ร้านเปิดแล้วพาน้องๆมากันได้ค่ะถ่ายรูปลงอวดกันด้วยนะอ่ะเขาบอกวันนี้จะไปอุดหนุนนะคะคุณบูมก็บอกว่าใครไม่มีน้องก็มารับประทานได้นะคะสะอาดแท้แน่นอนอร่อยถูกใจแต่ไม่ปลอดภัยต่อตับไต
<chuckles> อืม
เอออันนี้ก็มีการแซวกันเล็กน้อยเขาก็บอกว่าคำแรกขึ้นสมองคำสองขึ้นสวรรค์นะคะ
เออ เออ
อืมนั่นแหละมันเป็นเรื่องราวของคนที่เขาอาจจะไม่โอเคในมุมของการที่มันเป็นร้านอาหารแต่ทำไมถึงมีสัตว์เลี้ยงเข้าไปป้วนเปี้ยนในร้าน
อืม ปกติเรื่องแบบเนี้ยถ้าเกิดแบบเขาไม่อนุญาตเข้ามาอย่างสมัยก่อนภาพแชร์กันร้านก๋วยเตี๋ยวหรือร้านข้าวแล้วแต่แล้วพาสัตว์เลี้ยงเข้าไปตั้งบนโต๊ะตั้งบนเก้าอี้ก็เกิดดราม่าละ
อืม อือฮึ อ่าใช่
คนบางคนเขาก็แบบเห็นว่าเป็นร้านอาหารควรจะไม่ควรจะมีสัตว์เลี้ยงแต่บางคนก็ไม่
อ่า
worry อะไร
มันมองง่ายๆคืออย่างทุกวันนี้มันมีร้านอะไรคาเฟ่น้องหมาน้องแมวเยอะมาก
เออใช่
ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันก็มันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันสกปรกอะไรมันก็เป็นสิ่งน่ารักสิ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
เออซึ่งเราไม่รู้ว่าทำไมถึงเรื่องแค่นี้ก็หยิบยกให้ไปเป็นประเด็นกันซึ่งแบบถ้าไม่ถ้าถ้าเรารู้สึกว่ามันสกปรกหรือว่ารู้สึกไม่โอเคก็ไม่ต้องไปไปกินร้านอื่น
อืม เราก็ไม่ต้องกิน อืมเพราะมันเป็นคอนเซ็ปต์เขาก็อย่างที่บอก
ใช่มันเป็นคอนเซ็ปต์เขา
คือถ้าเกิดเรารู้จักคุณบูมหมูกระทะเนี่ยเหตุเกิดจาก
อ่ะ
ไอหมาหมูทะเออก็คือมาจากร้านหมูกระทะที่ไปเมาเมาแล้วก็หิ้วหมากลับบ้านไปเลยเออมันก็เป็นความน่ารัก
ไอ้เจ้าหมูทะอืม อ่า ใช่ ใช่อีกอย่างหนึ่งคือร้านของคุณบูมเนี่ยไม่ได้มีแค่น้องหมาน้องแมวเท่านั้นคือสัตว์ทุกชนิดเนี่ยสามารถเข้าไปได้หมดแล้วก็
อืม อืม
ร้านเขาเนี่ยยังเป็นให้กับสาวกสายมูเตลูอีกด้วย ทุกจุดของร้านคือมูได้หมด
อ๋อเออเคยเห็นอยู่
เออ เราเห็นแล้วเราแบบอยากไป
อืม
เออ ใครที่เคยได้ไปกินไปชิมแล้วเนี่ย เขาก็ต่างบอกว่ารสชาติอาหาร ทั้งน้ำจิ้มเอย ทั้งการหมักหมูเอยเนี่ย
อืม
คือรสชาติดีไม่แพ้ร้านอื่นๆ หรือร้านดังๆเลย
อืม
ก็ถ้าใครไม่ไม่ถูกใจไม่รู้สึกซีเรียสกับเรื่องนี้ก็ไปร้านอื่นดีกว่า แล้วก็ไม่ต้องหยิบยกมาเป็นประเด็นให้ทะเลาะกันเนาะ
อืม
มาเรื่องต่อไปเลยค่ะ เป็นเรื่องของเอ่อยูทูบเบอร์สาวผู้โด่งดังที่หลายๆคนเนี่ยก็รู้จักก็คือ
อืม
KaykaiSalaide นั่นเอง เขาบอกว่าเก๋ไก๋เนี่ยกลับมาแล้วค่ะ
อืม
พร้อมเปิดตัวทีมใหม่ แต่ดันมีดราม่าไม่ปลื้มเทียบเท่าสไป SPD
อืม
อืมห่างหายไปนานค่ะจากการทำคลิปอยู่ช่วงหนึ่งแต่ล่าสุดเนี่ยช่อง YouTube KaykaiSalaide มีคน subscribe กว่า สิบห้าจุดสี่ ล้านแล้ว
อืม
ล่าสุดค่ะ ช่องเก๋ไก๋เนี่ยได้อัพคลิปใหม่พร้อมเป็นคลิปที่บอกว่าเก๋ไก๋กลับมาแล้ว เปิดตัวทีมงานใหม่หล่อสุดๆ เมื่อวันที่เก้า
อืม
พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ค่ะ เพียงลงคลิปไปแค่ สาม วันเนี่ยติดสองมาแรงใน
อืม
YouTube เลยทีเดียว
คุณภาพเหมือนเดิม
อืมบอกแต่ดูเหมือนว่าจะมีดราม่าเกิดขึ้นมาจนได้เมื่อมีกระแสคอมเมนต์ส่วนหนึ่งแสดงความคิดเห็นไม่ค่อยถูกใจกับการเปลี่ยนทีมใหม่ในครั้งนี้
อืม
เขาบอกว่าคิดถึงทีมงานเก่าบ้าง เปรียบเทียบกับทีมงาน สไป SPD บ้าง
อืม
อาทิค่ะ เขาบอกว่าดูคลิปนี้แล้วคิดถึงพี่ซุง พี่เต้ พี่บูม พี่คิง พี่แบงค์ พี่อิง พี่เพียว พี่สาม พี่ไปก็คือทีมงานเก่าทั้งหมดเลย
อืม
อ่ะ เลยจะร้องไห้ คิดถึงพวกพี่นะ คิดถึงทีมงานเก่ามากๆค่ะคิดถึงทีมงานเก่ามากกว่า
อืม
เขาบอก SPD number one
Number one อ่า
อืม
แล้วก็มีอีกนะคะบอกว่าถ้าเป็นทีมงานใหม่จริงๆขอพิมพ์ความเห็นส่วนตัวในฐานะคนดูค่ะเก่งกันทุกคนเลยมันดูพยายามไม่เป็นธรรมชาติปกติถ้าเห็นช่องนี้เนี่ยมีคนใดมีคนหนึ่งนะหัวเราะมาก็จะหัวเราะตามแล้วนะคะ
อือหือ อืม
แต่อันเนี้ยมันดูพยายามไม่เป็นธรรมชาติเลยไม่ค่อยอินเพราะวงได้บอกว่าความเห็นส่วนตัว
อ่า
อ่า
ก็มีต่ออีกบอกว่าคือมันดูไม่เป็นตัวเองเลยเขินๆอายๆกันบางคนพยายามเล่นแต่มุกมันไม่ได้จริงๆ มันดูมากๆเกินๆน้อยๆมันไม่พอดี มันเหมือนโดนบังคับมาไม่ค่อยเต็มใจ ลองเปลี่ยนดูนะคะ ดูจนจบแล้วไม่สนุกเหมือนเดิมเลย ขออนุญาตแนะนำเพื่อจะเอาไปปรับปรุงนะคะ
อืม
ย้ำว่านี่คือความเห็นส่วนตัว
<chuckles>
เขาบอกว่าคุ้นทีมงานเก่ามากกว่าเฮฮาปาร์ตี้กว่านี้ยกตัวอย่างเช่นพี่แบงค์เท่ากับตลกเฮฮาพี่ซุงโวยวายเล่นเพลงเก่งน่ารักพี่บูมน่ารักเอ็นดูพี่เต้น่ารักตลกพี่คิงเต้นเก่งหล่อเสียสละพี่ยูเย็นชาแต่น่ารักแฮชแท็กอยากให้ทีมเก่ากลับมา
อืม อืม อืม
อ่า
ซึ่งก็มีคนบอกด้วยนะคะว่าโดยส่วนตัวนะรู้สึกว่าเหมือนช่อง My Mate Nate นะคะที่ตอนเปลี่ยนทีมงานยกทีมในตอนนั้นเนี่ยรู้สึกไม่ชินรู้สึกไม่คุ้นกับทีมงานใหม่ของ My Mate Nate แต่พอเวลาผ่านไปนะคะทุกอย่างก็ปรับตัวลงได้เรารู้สึกชินแล้วก็สนุกเฮฮากับช่องนั้นมากบางทีนะคะช่องพี่เก๋เนี่ยก็อาจจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันแต่ต้องปรับตัว
อืม
รอเวลาให้เข้ากับช่องนี้เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยยังอินกับทีมงานเก่าอยู่ผมเชื่อว่าถ้าทีมงานใหม่ปรับตัวได้ก็จะติดทีมงานใหม่เองแต่อาจจะต้องใช้เวลานะคะขณะที่แฟนคลับเนี่ยอีกส่วนหนึ่งนะคะยังให้กำลังใจทีมงานชุดใหม่นะคะในการปรับตัวพร้อมกับรอติดตามผลงาน
อืม
อาทิส่วนตัวชอบทีมงานเก่ามากกว่า แต่ว่าพี่เก๋มีทีมงานใหม่แล้วหนูก็ดีใจฮะ ก็ยังดูพี่อยู่เรื่อยๆ เป็นกำลังใจให้พี่เก๋เออ แล้วก็ใจเย็นจ้าทุกคนน้องๆยังใหม่ ไม่แปลกที่จะเกรง
อืม
แต่ที่แปลกตาแล้วว่าเป็นถ่ายภาพสีคลิปที่ดูมองๆอาคิดไปเอง
อืม
แต่เป็นกำลังใจให้ค่ะ รอติดตามต่อไปนะคะ เป็นต้น
อืม ด้านเก๋ไก๋ค่ะ บอกว่าคิดถึงบรรยากาศเก่าๆ เท่ากับต้องดูคลิปเก่าๆ คิดถึงเพื่อนๆทีมงานเก่าๆ
อืม
เท่ากับต้องไปติดตามช่อง YouTube ช่องทีมคุณภาพสนับสนุนทั้งเพื่อนๆทาง
อืม
SPD แต่ถ้าคิดถึงบรรยากาศเก่าๆและทีมงานเก่าๆ ก็อยู่รอดูที่นี่นะคะ เรามารอดูพร้อมกันตอนนี้เราต้องปล่อยให้แยกย้ายกันไปเติบโต
อืม
เก๋กลับมาหาคนที่คิดถึงกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของสาวเก๋ไก๋กับทีมงานเก่าอย่างแก๊ง SPD ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเราไม่ใช่แฟนคลับหรือว่าคนที่ดูคลิปเก๋ไก๋เป็นประจำ
อืม
แต่ก็เคยผ่านๆบ้าง
อืม
ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันก็ขำในระดับหนึ่งในบางคลิปอันนี้พูดแบบไม่ได้อวยอ่ะเออไม่ได้อวย
อืม อืม
คือถ้าพูดเป็นกลางอย่างเงี้ย แต่ทีมงานใหม่อ่ะ เรายังไม่ได้มีโอกาสไปดู แต่ว่าพี่ในออฟฟิศอ่ะเขามีโอกาสได้ไปดูแล้ว
อืม
เขาเนี่ยเป็นแฟนคลับของเก๋ไก๋ค่ะ ในยุคของที่ทำร่วมกับ
อืม
SPD ซึ่งเขาบอกว่าตอนนั้นอ่ะ มันก็น่ารัก เพราะว่ามันมีพี่ๆทีมที่แบบทั้งหล่อ ก็ต้องพูดตรงว่าเขาก็หล่อ เขาหน้าตาดี
อืม
แล้วเขาก็ขายขำได้ด้วย ซึ่งมันก็เป็นแรงจูงใจให้เราอยากดูคลิปของเขา
อืม
แต่พอทีมงานใหม่เนี่ย พี่คนที่เราไปถามเขามาเขาก็รู้สึกว่าทีมงานใหม่ก็หล่อนะไม่ใช่ไม่หล่อ
อืม
แล้วก็ที่เขายังดูเก่งๆเนี่ย มันเพิ่งเทปแรกอ่ะ
ใช่มันเพิ่งเข้ากล้อง
เออ
มันยังจับทางกันไม่ถูกปกติ
ใช่ ใช่ และอีกอย่างหนึ่งคือ เราไม่รู้ตื้นลึกหนาบางว่าเขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนไหม
อืม
อย่างทีมงานเก่าคือเขาเป็นเพื่อนกันมาอยู่แล้ว
เป็นเพื่อนกันใช่
มันก็เลยไม่ได้มีความเกรงอะไร มันแค่มีความตื่นกล้องเล็กน้อย
อืม
แต่อย่างเนี้ยเราไม่รู้ว่าเป็นการคัดสรรของเก๋ไก๋เองหรือเปล่าที่นำทีมใหม่เข้ามาทำร่วมกันอะไรอย่างนี้
อืม
เราก็อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูก่อนว่าแบบมันอาจจะ
อืม
work ก็ได้นะเออ
ใช่ รอดูเทปต่อๆไป ถ้าเกิดเขาไม่เขินกล้องแล้ว แล้วก็สนิทกันมากขึ้นอะไรแบบนี้
อืม
อาจจะฮาท้องแข็งกันไม่ไหวก็ได้เออ
ใช่แล้วก็อย่างเก๋ไก๋บอกว่าให้เขาแยกย้ายกันไปเติบโตไม่แบบอย่าไปยึดติดกับภาพเดิมๆ
อืม
ถ้าหลายคนยังคิดถึง moment หรือว่า feeling เดิมๆ ก็คือไปดูคลิปเก่าซะ
ใช่ชมชมซ้ำ
ก็แค่นั้น เออหรือไม่ก็ดูทั้งคลิปเก๋ไก๋แล้วก็ช่อง
เออ
SPD ไปด้วยอืม
ใช่
นั่นแหละเนาะทุกคน
โอเค
เราก็ฝากไว้วันนี้ก็เป็นเรื่องราวของสองยูทูบเบอร์ประมาณนี้ค่ะถ้าใครมีเรื่องราวอะไรมาเพิ่มเติมหรือเรื่องราวเมาส์แซ่บๆเนี่ย
โอเคค่ะ
ก็สามารถทักมาได้ที่เพจมาดามเม้าท์เลยวันนี้ก็ต้องขอฝากแอมเชียร่า
อืม แอมเทรา Perfume Body Lotion อีกเช่นเคยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ขอย้ำอีกทีนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยอยากจะลองโลชั่นเนื้อเซรั่มเอ่อที่มีน้ำหอมติดทนนานมากๆเนี่ย ก็คือทักมาได้ที่ ไลน์ แอดข้างล่างเลย แล้วก็บอกว่ามาจากไหนเมาซีลดจากราคาเต็ม ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ห้าร้อยเก้าสิบบาทเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น พร้อมส่งฟรีเลยจ้ะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอฝากรายการไหนเมาซีด้วยนะคะ
อืม
เราจะมีทุกวันอังคารและพฤหัสค่ะ เวลา ห้าโมงเย็น ติดตามพวกเราได้ที่แฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์ค่ะ แล้วก็ YouTube
แล้วก็ YouTube Madame Channel ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็มี Instagram แล้วก็ TikTok แล้วก็ Twitter ด้วย ฝากติดตามพวกเราทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะคะ
อืม
ส่วนวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ